สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับเรามีสมาร์ทโฟนเร็วแรงเน้นเกมในงบไม่เกิน หกพัน บาทมาแนะนำกัน ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครมีคำถามมีข้อสงสัย สอบถามใต้คอมเมนต์ รอตอบทุกคำถามแน่นอนครับ เรามากันที่ตัวแรกเลยนะครับ เป็น realme หก ไอ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้วความละเอียดเป็น เอช ดี Plus แกะกล่องมานะครับเป็น Android สิบ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ ตัวนี้นะครับเร็วแรงลื่นไหลนะครับผมตอบโจทย์ทุกการใช้งาน แต่ว่าน่าเสียดายสักนิดนึงนะครับผมบางเกมเนี่ยยังไม่รองรับ หกสิบ เฟรมมากับแรม สาม กิก รอม หกสิบสี่ กิก กล้องหลักนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide นะครับ แปด ล้านพิกเซล กล้อง macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม per second กล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม per second ตัวนี้นะครับให้แบตเตอรี่มาเยอะจุใจเลยนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบ Fast Charge สิบแปด วัตต์ และตัวถัดมานะครับเป็น Xiaomi Redmi Note แปด นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดสาม นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus มากับกระจก Gorilla Glass ห้า แกะกล่องมานะครับเป็น Android เก้า ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon หกหกห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยเร็วแรงลื่นไหลอยู่แล้วนะครับผมด้วยความที่มันเป็น Snapdragon นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พับ จี อาร์ วี Free Fire เนี่ยทำงานได้สบายๆเลย แต่ว่าพอเวลาเราเล่นเป็นนานๆนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิเกิดขึ้นนะครับ ใครเนี่ยที่จะแบบสายเกมแบบจ๋าๆนะครับ แนะนำเนี่ยให้ถอดเคสเป่าพัดลมก็จะระบายความร้อนได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับมากับแรม สาม กิก รอม สามสิบสอง กิก กล้องหลักนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per second และก็กล้องหน้านะครับ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม per second ตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi แบบ Dual Band แบตเตอรี่นะครับให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบ Fast Charge สิบแปด วัตต์ และตัวถัดมานะครับถือว่าเร็วแรงไม่แพ้กันเลยเป็น Lenovo เค สิบ Note ราคาตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาท มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดสาม นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus แกะกล่องมานะครับเป็น Android เก้า ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับเร็วแรงลื่นไหล cast เกม stream เกมครับหรือทำงานทั่วไปผ่านเลย แรมก็ให้มาเยอะถึง หก กิก และรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ มากับระบบหน่วยความจำ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง กล้องหลักนะครับ สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มีเลนส์ telephoto นะครับ สอง เอ็กซ์ แปด ล้านพิกเซล เลนส์ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม per second กล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม per second ตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi แบบ Dual Band แบตเตอรี่นะครับให้มา สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบ Fast Charge สิบแปด วัตต์ และตัวนี้นะครับถือว่าไม่มีไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเทพจะจัดในงบไม่เกิน หกพัน นะครับ เป็น Redmi Note แปด Pro นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้า พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้าสาม นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus มากับกระจก Gorilla Glass ห้า ตัวนี้นะครับหน้าจอรองรับ เอช ดี อาร์ ด้วย แกะกล่องมานะครับเป็น Android เก้า ได้รับอัปเกรดเป็น Android สิบ แน่นอน ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที นะครับ ตัวนี้เนี่ยเร็วแรงหัวทิ่มหัวตำเลยนะครับผม cast เกม stream เกมในงบ หกพัน เนี่ยฟัดได้กับทุกตัวเลยนะครับผมมากับแรม หก กิก รอม หกสิบสี่ กิก ระบบหน่วยความจำเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง กล้องหลักนะครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า กล้อง ultra wide นะครับ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง มีเลนส์ macro เลนส์ depth sensor มาให้ สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per second กล้องหน้านะครับ ยี่สิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม per second ตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi แบบ Dual Band แบตเตอรี่นะครับถือว่าให้มาแบบจัดใหญ่จัดเต็มนะครับ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบ Fast Charge สิบแปด วัตต์ และตัวถัดมานะครับถือว่าคุ้มค่าจัดๆนะครับผมเป็น Xiaomi Redmi Note เก้า เอส ตัวนี้เนี่ยกล้องสวยวิดีโอเทพแถมเกมลื่นอีกนะครับผมอ่าในงบ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับบางช่วงเนี่ยก็ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทมากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดหกเจ็ด นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับมากับกระจก Gorilla Glass ห้า นะครับแกะกล่องมาเป็น Android สิบ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี แปด นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ยเร็วแรงลื่นไหลผ่านทุกงานอยู่แล้วนะครับผม cast เกม stream เกมก็ได้นะครับ แต่ว่าที่เจ๋งไปกว่านั้นนั่นคือการควบคุมอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมมากับแรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิกนะครับ ระบบหน่วยความจำเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง กล้องหลักนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้อง ultra wide แปด ล้านพิกเซล กล้อง macro ห้า ล้านพิกเซล มีเลนส์ depth sensor สอง ล้านพิกเซลมาให้ ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per second กล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดห้า สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม per second รองรับ Wi-Fi แบบ Dual Band แบตเตอรี่นะครับให้มาจัดใหญ่จัดเต็มนะครับ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบ Fast Charge สิบแปด วัตต์สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับมีข้อสงสัยสอบถามใต้คอมเมนต์เราตอบทุกคำถามแน่นอนครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปไปแล้วครับสวัสดีครับ